ขอขอบคุณ True ห้า จี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
แรงมาก ตู่นพพลออกตัวหลังฉีดโควิด สิบเก้า วัคซีนโควิด สิบเก้า ผมเชื่อหมอไม่เชื่อหมา
<laughs> ป๋อณัฐวุฒิร่ายยาวความในใจสุดซึ้งครบรอบวันแต่งงาน เก้า ปีเอ๋พรทิพย์
แต้วณฐพรถูกชี้เป้าเตรียมไม่ต่อสัญญาช่อง
Good morning ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
อ่ะ ใช่แล้วเช้าตรู่แบบนี้นะคะเอามาเจอกันกับข่าวของเรานะ
ครับ ครับผม
เริ่มต้นกันกับคุณแจ๊สเลยดีกว่า ตอนแรกก็นึกว่าโพสต์ยาว เอ๊ะจะแบบเกี่ยวกับเรื่องโควิดหรือเปล่า อาการป่วยหรืออะไรอย่างนี้ สรุปแล้วไม่ใช่นะคะแต่เป็นเรื่องของแบบความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ตัวเองล้วนๆเลยค่ะ
เออ ครับ
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกนักร้องชื่อดังสำหรับแจ๊สชวนชื่น ที่ล่าสุดเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความใน Instagram นะคะ โพสต์ระบุว่า คนบางคนชอบมาถามผมว่าผมอยากเป็นแบบพี่ว่ะ ทั้งที่ผมดูคนอื่น อันไหนชอบก็เอามาใส่ตัวผม ชอบใครก็ดูคนนั้น อยากแต่งตัวแบบใครก็ไปดูเขา อยากร้องเพลงแบบไหนก็ไปเลียนแบบลีลาของเขาในห้องน้ำ คิดว่าเราเป็นเขา มันเป็นเวลาของความสุขของผมทุกวัน
อืม
จนมาถึงวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองคืออะไรที่ทำนอกเหนือจากการเล่นตลก เพราะตอนที่ผมเล่นตลก ผมก็เป็นแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยน ผมเคยถามตัวเองว่าทำไมไม่สร้างจุดยืนของตัวเองชอบนี่นั่นไปเรื่อย ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย เล่นตลก ผมก็จำคนนั้นคนนี้ แต่ผมกลับมีความสุข แต่งตัวแบบนั้นแบบนี้มั่วซั่วไปเรื่อย ลองฝึกเขียนเพลงแบบนั้นแบบนี้ แบบคนที่เราชอบฟังไปเรื่อย ไม่มีอะไรเป็นตัวของตัวเองเลย
ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้น แต่ที่ผมรู้สึกก็คือผมได้ทำในสิ่งที่ผมรักทุกอย่าง ได้มีความสุขในทุกวัน แต่วันที่ จากวันตั้งแต่วันที่ไม่มีอะไรเลยขอโทษครับ จนวันนี้นะครับ ผมก็ยังเป็นแบบนั้น อยากบอกเลยนะครับ บางคนที่ชอบผม ผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ให้ทุกคนได้อ่านกันนะครับ การจำคนอื่นมาปรับใช้มันไม่ผิดนะครับ ในการเลียนแบบใคร คนรอบข้างอาจมองว่าเราแม่งกระจอก บางคนพูดว่าเราไม่ใช่ของจริงนะฮะ ไม่ผิดที่เขาจะคิด เรามีความสุขที่จะทำแบบนี้ ทุกวันนี้ผมก็ยังรู้สึกกับตัวเองว่าเราคืออะไร ถึงใครจะมาบอกให้มีจุดยืนที่ชัดเจนในสายตาใคร ผมยังยืนยันในสิ่งที่ผมรู้สึกมีความสุขที่จะทำเสมอ ทั้งๆที่ในวันนี้ผมไม่รู้ตัวเองก็ตาม ปล่อยมันเป็นตามธรรมชาติ อย่าฝืนใจตัวเองนะครับ ก่อนที่จะเป็นตัวเอง ขอโทษนะฮะ เขาใช้คำว่าคุณอ่ะคุณต้องเป็นคนอื่นมาก่อนสำหรับพี่นะ ใครยังไงไม่รู้
ช่วงนี้อาจจะแบบว่าอารมณ์พรั่งพรูหน่อยนะคะ ไม่ใช่แค่คุณแจ๊สคนเดียวนะพี่ปอ
ครับ
สังเกตไหมมันเหมือนมันแบบเก็บตัวอยู่บ้านนานเนี่ยมันได้คิดอะไรได้อยู่กับตัวเองเยอะอ่ะอืม
ต้อง คือปกตินี่ทำงานตลอดไง
ใช่
ทำงานตลอดจนบางทีไม่มีเวลาคิดถึงถึงถึงแบบว่าเอ๊ะความความเขาเรียกว่าความเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่อ่ะ
ใช่จนตอนนี้นี่แบบว่าเฮ้ยมันเหมือนมันได้กลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆเนาะ
อืมแต่แต่ผมชอบคุณแจ๊สที่เขาเขียนนะ คือคือผมว่ามันมันสะท้อนปัญหาสังคมได้ได้ดีเลยอะนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
อ่ะตอนนี้มากันถึงคุณจำได้ไหมตอนนั้นที่ย้อนกลับไปอ่ะที่พี่ป๋อณัฐวุฒิเขาแต่งงานอ่ะ
อืม
และธีมเขาตอนนั้นถือว่าเป็นธีมที่แปลกมากธีมงานวัดน่ะ
จำได้ทีมงานวัดทุกคนแซวหมดเลยอ่ะอืม
คือ ตอนนี้มันครบรอบกันเก้าปีของเขาอะนะฮะสำหรับคู่นี้เนี่ยเขามีการกลับมาเล่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าทำไมก็ถึงตัดสินใจเนี่ยจัดเป็นธีมงานวัดในวันนั้น
ค่ะ อือหือ อืม
ติดตามครับ เอาล่ะยอมรับตรงๆนะครับว่าแอบลืมวันครบรอบแต่งงานอย่างมึนๆนะฮะทำเอาภรรยาคุณเอ๋พรทิพย์เนี่ยถึงกับงอนขึ้นมาทันที งานนี้พี่ป๋อตัดสินใจนะครับร่ายข้อความยาวเลยฮะโพสต์รำลึกถึงความหลังวันนั้นพร้อมกับโมเมนต์ซึ้งๆที่ไม่เคยบอกใครว่าทำไมถึงจัดธีมงานวัดในงานแต่งงานของตัวเองจำได้ว่านะฮะโดนแม่ว่าว่าจัดงานยังไงจะตัดธีมงานวัดได้ยังไงไม่เอาตลกแขกเยอะแยะนะฮะแม้แต่เพื่อนๆก็โทรมาด่าบอกจะแต่งตัวกันยังไงเนี่ยแต่งตัวไม่ถูกนะฮะผมบอกว่าแต่งเหมือนไปงานวัด คุณเนี่ยจะให้แต่งอะไรจะแต่งอะไรก็แต่งเลยแล้วแต่เลยนะครับแล้วก็คือเขาบอกเองว่าผมกับเอ๋เนี่ยชอบแบบนี้จำได้ลางๆจริงๆเนี่ยหลังสี่ทุ่มจำอะไรไม่ได้แล้วจำได้แต่ว่าคนเยอะมากสนุกมากมีแต่เสียงหัวเราะนะฮะแล้วก็มีแฮชแท็กแฮชแท็กเนี่ยผมมีเหตุผลสำคัญที่จะเปิดเผยในวันนี้ครับว่าทำไมถึงจัดงานธีมแต่งงานเนี่ยเป็นงานวัดเพราะว่าครอบครัวผมเป็นคนเพชรบุรีครับครอบครัวเอ๋เองก็ผสมกรุงเทพกับอยุธยาดังนั้นผมไม่อยากให้พ่อแม่และญาติๆของเราต้องมาเกรงต้องมาเก๊กใส่สูทในงานแต่งของลูกชายและลูกสาวตัวเองผมอยากให้ครอบครัวของเราสนุกที่สุดมีความสุขที่สุดส่วนแขกที่จะสนุกได้จะสนุกหรือเปล่าผมเชื่อว่าแขกเอาตัวรอดได้ครับแต่ผมต้องแคร์คุณพ่อคุณแม่ผมกับเอมากที่สุดแค่นั้นเป็นพอครับโอ้น่ารักมากเลยนะ
สรุปก็คือหลังจากงานคืนนั้นเราเพิ่งทราบว่าหนึ่ง
อืม
พ่อผมขโมยผ้าขาวม้าของชำร่วยงานแต่งเอาไปแจกเพื่อนเป็นสิบผืน สองแม่ผมเกล้าผมส่งคุณหญิงจนพ่อผมเองก็จำไม่ได้ว่าใคร
เออ
สามวันนั้นไม่มีใครจำอะไรได้เลยในวันต่อมา สี่ พี่สาวเอดูแลเงินช่วยงานอย่างดีถึงขั้นยอมไม่ดื่มอะไรทั้งสิ้น มั้ง ผมไม่รู้ว่าใครเก็บเงินด้วยซ้ำ สี่ แม่ขอไม่ให้พ่อขึ้นให้โอวาทเพราะเราเป็นคนต่างจังหวัด แม่ขี้อายชอบบอกว่าอย่าไปทำเปิ่นๆ แต่พ่อผมไม่สนขึ้นพูดเอาซะหาทั้งงาน
อืม
ห้า มีเรื่องอีกมากมายที่เล่าให้ฟังไม่ได้เพราะจุดๆๆสรุปคือขอบคุณเอนะครับที่ยอมบ้าไปกับพี่ยอมลงเรือลำเดียวกันมาเก้าปีคบรวมกันมาเนี่ยสิบห้าปีแล้วคำสัญญาที่พี่ให้บนเวทีว่าจะไม่ทำให้เอร้องไห้อีกมาจนวันนี้พี่ก็ผิดสัญญามาตลอดพี่ยังทำให้เอร้องไห้อยู่บ่อยๆแต่เอก็ยังอดทนอดกลั้นทนผู้ชายอย่างพี่จนพี่เริ่มดีขึ้นเริ่มเป็นคนใหม่พัฒนาขึ้นและพี่จะพยายามทำต่อไปอย่าทิ้งกันล่ะเพราะพี่ไม่รู้จะไปรักใครได้อีกแล้ว
อืม โอ
จ้ริงๆนะแฮชแท็กครบรอบแต่งงานเก้าปีแล้วก็แฮชแท็กเอไม่เตือนป๋อจำไม่ได้เลยโดนงอนไปหนึ่งยกเบาๆ
<laughs>
น่ารักมากเลยอ่ะ
แต่
จำได้ไหม
จำได้ตอนนั้นน่ะธีมแต่
เปล่างานแต่งงานตัวเองอะวันครบรอบอ่ะ
คุณเชื่อไหม
อ๋อ
คืออย่างนี้ผมอะแต่งแบบกับครอบครัวเนี่ยคือวันจดทะเบียนเนี่ยคือปลายปี
ค่ะ อืม อ่า
นะฮะรู้สึกวันคริสต์มาสอีฟใช่แต่งานแต่งเนี่ยวันที่สิบหกเดือนหน้านี้
คริสต์มาสอ่า อันแน
จำได้สิเพราะล่าสุดนี้ผมเพิ่งเอามานั่งดูอยู่
่ จำได้ โอ้โหสุดยอด
คือไม่มานั่งดูเนี่ยเพราะรู้ว่ามันใกล้แล้วแล้วเดี๋ยวเมียถามเนี่ยตอบไม่ได้
อ่า เออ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 คือรู้แหละว่าเดือนไหนอ่ะแต่วันที่อ่ะ
ใช่แต่วันที่อ่ะแต่ตอนนี้จำได้แล้วไงเพราะว่าวันนั้นเนี่ยมานั่งแบบพยต้องจำอ่ะต้องจำ
<laughs> เออเออเออ อ๋อแต่เดี๋ยวปีหน้า <laughs> ลืมใหม่
ตอนนี้จำได้แล้วผมเป็นคนอะไรจำได้
แน่
แต่ต้องตั้งใจจำนะ
แน่ โอ้โห
ถ้าไม่ตั้งใจนี่ลืมเลย
เชื่อค่ะ มากันที่เรื่องราวของ
ครับ
วัคซีนโควิดกันต่อเลยนะคะล่าสุดนี้ก็เป็นอาตู่นพพลค่ะได้เข้ารับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า ครับ
ตู่นพพลนักแสดงและผู้จัดละครชื่อดังเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เจ้าตัวบอกเชื่อในวัคซีนเชื่อหมอแต่ไม่เชื่อหมาทำคนวิจารณ์สนั่นพูดจริงหรือโดนปั่นในชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ถือเป็นวาระแห่งชาตินะคะทั้งเรื่องของการจัดหาและการกระจายวัคซีนซึ่งก็พบว่ามีดาราหลายคนพาเหรดตบเท้าไปฉีดวัคซีนกันมามากมายทั้งอ้ำพัชราภาชมพู่อารยาบีน้ำทิพย์อนิงนิรุตรวมถึงล่าสุดอาตู่นพพลค่ะ
ล่าสุดนะครับในเพจ Facebook ดาราภาพยนตร์เองก็ได้เผยภาพของอาตู่ผู้กำกับและนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยเจ้าตัวก็มีการเดินทางไปรับการฉีดวัคซีนจากจุดบริการสถาบันบำราศนราดูรนะครับพร้อมกับเปิดใจขอบคุณนะครับแพทย์และก็พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้ามาช่วยดูแลผู้ที่เข้ามาฉีดวัคซีนให้กับทุกท่านโดย คุณตู่เองนะครับก็ได้ฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกานะครับอย่างไรก็ตามมีประโยคหนึ่งที่ดูจะติดใจแล้วก็ สร้างสร้างเนี่ยคำวิจารณ์มากมายนะฮะกับคำพูดที่บอกว่าผมเชื่อในวัคซีนครับผมฉีด แอสตราเซเนกาสำหรับผู้สูงอายุครับผมเชื่อหมอครับแต่ผมไม่เชื่อหมาครับ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ